สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแรนดอมนะคะ พลังงานความรักของคุณและเขานะ เป็นอย่างไรบ้าง น่าจะเหมาะกับคนที่ มีคู่ มีคนคุยนะคะ มาดูกันเลย สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ เนื่องจากเป็นพลังงานรวมนะ แล้วก็เป็นคลิปที่สามารถดูได้ตลอดนะคะ ไม่จำกัดเวลาในการรับชมนะ คุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่นั่นหมายความว่าเป็นพลังงานดึงดูด ให้เรามาเจอกันนะคะ มาดูความรู้สึกของเขาก่อนนะคะ คนคนนั้น The World นะคะ The World พลังงานของคนที่มีเสน่ห์เนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ ขอดูซิ อุ๊ย จบกันไปแล้วหรือเปล่า เงียบนิ่งกันไปก็ได้นะ คือมีการไม่ได้ไปต่ออ่ะ อืม อืม เป็นพลังงานไพ่ The Sun ด้วยเหมือนอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก่อนดีกว่าทุกคน ลืม ลืมนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า มีคำใบ้อะไรจากไพ่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขานะ คำใบ้จากไพ่สักครู่เนาะ คนที่มีเสน่ห์นะคะ คนที่ ตาสวย อ่า มี มีตาที่สวยงามนะคะ อ่า ผิวขาว สูงร้อยห้าสิบแปด อะไรอีก เจาะหู หนวดเครา ผิวเข้ม อะไรอีก ชอบเที่ยว ชอบเดินทาง ผมหยิก อีกใบหนึ่ง พิจิกมีน อังคารพุธนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขา แล้วก็อักษรย่อนะคะ ชื่อนามสกุล ชื่อเล่นชื่อจริงอะไรอย่างเงี้ยได้นะ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะคะทุกคน ขออภัยค่ะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเรามา อ่านไพ่กันต่อนะคะ ขออนุญาตเก็บก่อน พลังงาน พลังงานนะคะ ความรู้สึกของเขาอะ นกบอกว่าเขารักคุณนะ เขายังมีแรงดึงดูดกับคุณสูงมากอะ อืม คือคุณมีแรงดึงดูดกับเขาสูงมาก มันเหมือนกับแรงดึงดูดที่มีต่อกันอะ มันยังมีมากมายนะคะ เหมือนคุณเป็นความโชคดีของเขาด้วยนะคะ เขารู้สึกแบบนั้นอะ อืม ถ้าคุณไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย เหมือนเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญนะเนี่ย เนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปอะ เขาอาจจะอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เออ เหมือนรอเวลาอะไรบางอย่าง คนคนนี้ถ้าเป็นคนที่ดูมีอีโก้นะคะ นิ่งเก่งนะคะ อีโก้สูง ฟอร์มเยอะอะไรอย่างเงี้ย ดูเขาจะลดอีโก้เขานะ เพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อืม คือเขาอะอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่เติบโต เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณนะ พลังงานไพ่ The Moon ขึ้นมา อืม ความสัมพันธ์ไม่ขยับไปไหนเลยอะ เนี่ย เขาอาจจะเด็กกว่าคุณได้นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นพลังงานของธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวราศีพิจิก ชาวธนู อ่ะ ชาวเมถุนนะคะ อืม เนี่ย แต่วันที่ไม่มีคุณแล้วอะ กลับมาคิดถึง กลับมาคิดถึงนะคะ กลับมารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละนะคะ เป็นคนที่แบบเขาอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขมากๆเลยอะ เหมือนเขาอยากที่จะได้รับโอกาสนั้นอีกครั้ง เขาอยากได้ความสุขที่เขาเคยได้รับอะ กลับคืนมานะคะ มาดูซิแล้ว คุณล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้าง พลังงานฝั่งคุณ คุณเป็นยังไงบ้าง สองดาบ คุณไม่สนใจเขาแล้วหรือเปล่า คุณพยายามที่จะไม่สนใจ หรือบางท่านบางคนก็คือปิดกั้นกันทางความรู้สึกหรือว่าทางโซเชียลก็ได้นะ มีการบล็อกกันเกิดขึ้นเลยอะ คุณเริ่มจะปิดใจกับเขาแล้วอะ คุณอดทนมานานแล้วนะ แล้วคุณก็เหมือนกับคุณนิ่ง คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณเลือกที่จะไม่ทำอะไรแล้วนะคะ อาจจะมีการคิดถึงเขาแหละ แต่ว่าคุณเหมือนกับพยายามที่จะ move on นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินักเดินทางนะคะ เจ้าของธุรกิจ เป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว สายสุขภาพนะคะ คนในเครื่องแบบก็ได้นะ ทหารราชการตำรวจ อืม คุณอาจจะถอดใจไปแล้วก็ได้นะ อืม ถอดใจเราหรือเปล่า คุณรู้สึกว่า อืม ไม่อยากจะสู้ต่อแล้ว คุณพยายามที่จะประคับประคองนะคะ ให้มัน เออ ประคับประคองนะ ให้มันดีขึ้น แต่ว่า มันก็ยังไม่ดีอะนะ เออ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะคะ คุณตั้งใจกับความรักครั้งนี้มากๆนะ จริงๆคือคุณก็ยังอยากไปต่อแหละ แต่มันมีความอึดอัดใจ เดี๋ยวนกขอดูสองดาบหน่อยนะ ขยายออกมาคืออะไร อืม Hierophant เรารอความชัดเจนเนาะ รอมานานแล้วเขาก็ไม่ชัดเจนกับเราสักทีว่าจะเอายังไง บางท่านบางคนเขาอาจจะมีการแบบไม่ได้คุยกับเราคนเดียวอะ อาจจะมีการคบซ้อนคุยซ้อนได้นะ เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ เป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ อืม เป็นคนที่มีความรู้นะ มีชาววันอาทิตย์ ชาววันอังคารนะ มาดูซิ แล้วเขาล่ะ เขาที่ดูมั่นใจในตัวเองเนาะ ดูว่าตัวเองเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์ มีคนคุยเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูแล้วอะ เป็นคนรักอิสระนะคะ แล้วก็ ชอบการท่องเที่ยว ชอบการเดินทาง มีความเป็นตัวเองสูงอะไรอย่างเงี้ย มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดนะ เป็นชาวมังกรได้อะ อืม เก้าเหรียญ หนึ่งถ้วย King of Swords คืออะไร เจ็ดถ้วย ท้ายที่สุดอะ ท้ายที่สุดอะ ต่อให้มีตัวเลือกมากมายเข้ามาในชีวิตของเขาอะ เขาก็กลับว่าทุกคนน่ะ ไม่ใช่สักคนน่ะ หรือคนที่เข้ามาก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเติมเต็มได้นะคะ นอกจากคุณน่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นพลังงานที่ เขารู้สึกกับคุณ ในเวลานี้นะ เขามองว่าคุณน่าจะดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยอะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะ คุณเข้มแข็ง คุณมีความสุขกับชีวิตของตัวเองแล้ว แล้วเนี่ยเขามอง เขามองกลับมาแล้วเขารู้สึกแบบ โอ้โห นะ อยากจะกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะ ขอขยายเก้าเหรียญหน่อย ต่อให้เขาอะมีคนเข้ามามากมายชีวิตของเขาเหมือนกับว่าเขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองอะ เห็นไหม ตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้อะ นกมองว่าคนคนนี้ยังยึดติดอยู่กับคุณอะ อืม แล้วก็คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบมีอดีต มีความกลัวนะคะ ก็เลยไม่กล้าที่จะผูกมัดหรือชัดเจนกับใครด้วยนะ เนี่ย พอถึง พอถึงเวลาเนี้ยนะ อยากกลับมาพยายาม อยากที่จะมามอบความรักที่จริงใจให้กับคุณน่ะ เหมือนเขารอเวลาที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ คนคนนี้ The Fool พลังงานของการเรียนรู้การเริ่มต้นนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ เขาไม่ได้เรียนรู้ เขาไม่ได้เติบโต เมื่อเวลาผ่านไป เขาจะเข้าใจอะไรมากขึ้น เขาจะได้รับบทเรียน เขาจะได้เรียนรู้นะคะ เพราะว่าพลังงานไพ่ใบนี้เหมือนมีเวลาอยู่ตรงนี้เนาะ เขาเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ เขาจะเติบโตขึ้น อืม เขาจะเข้าใจอะไรมากขึ้นน่ะ ไม่ชอบการผูกมัด ไม่ชอบการชัดเจนอะไรนะคะ ในอดีตนะ อืม มาดูซิแล้วคุณล่ะเป็นยังไงคะ คุณเป็นยังไง Page of Cups เนี่ย คุณน่าจะเริ่มมีคนเข้ามาชอบเข้ามาแบบสนใจคุณละนะ อยากจะเข้ามาคุยกับคุณ แต่คุณก็ดูเหมือนจะไม่พร้อมนะคะ อืม Nine of Swords คือคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันแบบจริงจัง แล้วมันสามารถพัฒนาต่อได้จริงๆนะคะ คนที่จะเข้าหาคุณได้อะจะต้องพิสูจน์ตัวเองมากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะพิชิตใจคุณให้ได้อะ คุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนอ่อนโยนนะคะ มีเสน่ห์ มีความสดใสในตัวเอง แล้วก็เลือกเยอะ เออ ก็คือหมายถึงว่า คุณไม่ได้รักใครง่ายๆ หรือชอบใครง่ายๆนะ ความรู้สึกของคุณน่ะ คุณถนอมหัวใจตัวเองมากๆนะคะ เป็นความรู้สึกที่เรารักตัวเอง เราไม่อยากที่จะให้หัวใจของเราอะต้องเจ็บปวดหรือว่าบอบช้ำอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเปิดใจคุณได้เนี่ย ต้อง ต้องพิสูจน์ตัวเองเท่านั้นนะคะ ต้องทำให้เรารู้สึกปลอดภัยที่จะรัก แล้วก็เชื่อมั่นในความรักของเขานะคะ คุณกลับมาหวงแหนหัวใจของตัวคุณเองค่ะ คุณจะไม่รีบในเรื่องของความรัก คุณจะค่อยเป็นค่อยไป คุณจะดูสถานการณ์ ดูความเป็นไปได้ เหมือนคุณจะต้องมีการประเมินน่ะนะ อืม ก็เลยมองว่า ตัวคุณน่ะ กลับมารักตัวเองนะคะ เขาล่ะจะทำยังไงต่อนะคะ เก้าเหรียญ อ่า ไม่ใช่ค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ ขออภัย เจ็ดเหรียญนะคะ พลังงานของเขาอ่ะ เขาเหมือนเกิดการไปคิดไปทบทวนเกิดขึ้นนะคะ ว่าเขาอ่ะเจ็บปวดนะ ที่เขาต้องสูญเสียคุณไปนะเนี่ยนะ ขึ้นไพ่สิบดาบด้วยเนี่ย เหมือนเขาไปได้คิดไปทบทวนไปพิจารณาแล้วนะ เนี่ย แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเครียดนอนไม่หลับนะคะ คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณแล้วก็คิดไม่ตกนะ อืม หาทางออกไม่ได้จะทำยังไงดี เนี่ย The Star นะ ยัง ยังมีความหวังนะว่า เออ เนี่ย คาดหวังว่าถ้าเกิดได้ ได้กลับมานะคะ เขายังอยากกลับมา เขายังมีความหวังนะ เนี่ย โอ้โห คุณยังเป็นคนที่ ดูดีโดดเด่น แล้วก็ดึงดูดใจเขามากๆ เขายังรู้สึกกับคุณมากๆนะคะ ไฟแห่งความปรารถนาที่มีกับคุณอ่ะ มัน มันคลุกรุ่นในใจเขาอ่ะ เออ นกมองว่าเขายังคาดหวังนะ เขาก็เจ็บปวดกับการที่สูญเสียคุณไปอ่ะ อืม พลังงานไพ่คู่ขึ้นมานะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ชาวธาตุไฟได้นะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงาน เจ้าเสน่ห์ ดูร้อนแรงนะคะ ทั้งคุณและเขา เขาจะทำยังไงคะ เขายังมีความหวังแหละนะ กับความรักครั้งนี้ ขึ้นไพ่ เดอะสตาร์ พลังงานของคนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงนะคะ คนที่มีเสน่ห์ มีความโดดเด่นนะคะ เขา เขาคิดแล้วแหละ เขาจะหาวิธีการที่จะกลับมาหาคุณให้ได้อะคุณคือความสุข คุณคือความรักที่เติมเต็มนะคะ อันนี้คือที่เขาไปทบทวนแล้วนะ เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ เนี่ย เขาพร้อมที่จะชัดเจน แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขานะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ เจ้าของธุรกิจ นักลงทุนนะคะ คนที่มีอำนาจในการสั่งการได้ชาวราศีเมษนะเขาจะต้องกลับมาพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณ เขาจะกลับมานะคะ เขาจะทำ เขาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะชนะใจคุณให้ได้อีกครั้งหนึ่งอะ เออ คนคนนี้ยอมลดทิฐิ ลดอีโก้ของตัวเองนะ เนี่ย เดี๋ยวจะติดต่อสื่อสารคุณมา แล้วก็เหมือนเขาจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณนะคะ เออ เหมือนเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะนะ นกเห็นนะ เนี่ย พลังงานไพ่ใบเนี้ย คือการเปลี่ยนแปลง การปรับตัว เขาจะกลับมาเพื่อที่จะพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิบถ้วยคือสองถ้วยอ่ะ ไม่แน่นะ คุณและเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ อืม อะไรที่มันจบมันพังกันไปแล้วนะ อาจจะได้กลับมาคืนดีกัน ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าตั้งแต่พลังงานไพ่ The Sun แล้วที่นกเห็นน่ะ คุณและเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ อันนี้ในกรณีที่คุณก็ยังรักยังรอเขาอยู่ คุณก็ยังมีใจให้กับเขานะคะ นะ ก็ ก็ได้กลับมาแหละนะคะ จะได้กลับมาเป็น เอ่อ ครอบครัวนะคะ กลับมาเป็น เอ่อ คู่ชีวิตของกันและกันนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ move on ไปแล้วอะ เขาก็อาจจะกลับมาในวันที่สายเกินไปอ่ะทุกคน เพราะว่าขึ้นไพ่ The Tower ปิดท้ายอ่ะ นกมองว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่เขาจะกลับมาทัน ถ้าเกิดเขาคิดได้เร็ว เขาก็จะทัน เขาจะกลับมานะคะ เขาเป็นคู่ของคุณ แต่ถ้าเกิดเขากลับมาในวันที่ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาอ่ะ มัน มันหมดลงแล้วอ่ะ มันไม่สามารถที่จะแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก มันสิ้นสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย นกก็มองว่า เขาก็อาจจะกลับมาไม่ทันนะคะ เพราะว่าคุณน่ะดูดีมีเสน่ห์แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว แล้วก็มีตัวเลือกมากมายเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ คุณอาจจะไม่กลับไปแล้วนะคะ บางท่านบางคนนะเนี่ย ขึ้นไพ่แปดถ้วยกับ The Tower ก็คือคุณแข็งแรงแล้ว คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ คุณอาจจะไม่กลับไปนะ นกมองว่าอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าบางคนน่ะ รู้สึกว่ากลับไปแล้วไม่กล้าที่จะคาดหวัง ไม่กล้าที่จะกลับไป กลัวเขาทำให้เราเสียใจอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็มีนะ อย่างที่นกบอกว่าเป็นไปได้ว่าถ้าคนเนี้ยเขาได้คิดทบทวนได้เร็วนะคะ เข้าใจได้เร็ว ว่าเขาต้องปรับต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ เขากลับมาทันอ่ะ เขาก็เป็นคู่ของคุณนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความเพิ่มเติมนะคะ จากเขานะ ที่ถึงที่ส่งถึงคุณเนาะ อยากมองหน้าเธอทุกวัน เธอพิเศษต่อใจฉันนะคะ เธอคือสิ่งสำคัญที่สุดต่อหัวใจฉัน ไม่มีใครจะมาทดแทนเธอได้ อาจจะยังไม่ใช่เวลาของเรานะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนาะที่ต้องห่างกันไปนะคะ ถ้าฉันผิดไปฉันอยากขอโทษได้ไหม ฉันไม่ได้เย็นชากับเธอนะ ฉันกำลังค้นหาหัวใจตัวเอง อืม เดี๋ยวเขาได้คำตอบแล้ว เดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ ว่าคุณเนี้ยแหละเป็นคนที่เขารักนะ หัวใจของเขาอยู่ที่คุณนะ อยากให้เธอรู้ว่าเธอคือคนสำคัญที่สุด อย่ามองด้วยตา อยากให้รู้สึกด้วยหัวใจนะคะ สิ่งใดที่เธอต้องการขอแค่บอกฉัน เธอคือรักแท้นะคะ ขออีกใบ ขอโทษที่ฉันทำร้ายเธอนะ อะไรอีกใต้สำรับ ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันนะคะ นี่ก็เป็นข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สำหรับการเข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้นกต้องไปก่อนแล้วนะ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ